ไม่ได้เนี่ยฮัลโหลหน่วงหน่วง
นี่หมอโรงพยาบาลนี้มันยังไง มีแต่ผู้หญิงเดินประกบหึใครสั่งใครสอนเนี่ยฮะหึหึ
นั่นแน่
ดูดิ ดู ดูดิ ดูความใช้ความมีตำแหน่งใช่ไหมเนี่ยหึหึ
อืม
นี่ดูดิ มันน่าอิจฉาซะจริง
นึกถึงความหลังละกาชาช่วยคุณได้ใช่ไหม
ๆไม่มีเลยตอนผมอยู่อ่ะ แห้งเลยโรงพยาบาลแห้งมีแต่ชายล้วน
บอสเป็นไงบ้างตอนเนี้ย
บอสนอนนานไปแล้วเนี่ย
อืม
ใช่กำลังจะหิวผมกำลังจะหิวท้องกิ่วตายเหมือนกันแล้วเนี่ย
อ๋อคุณเสื้อดำเลยป่ะครับผม
ใช่ครับ
เสร็จเสร็จแล้วครับผม
เอ้า
อ้าว
ขอเข้าไปดู
น่าจะคุยกับหมอสักคนอยู่แหละดูแล้ว
ทุกคนเพลินๆกันนะ
คุยจนติดไป
เหี้ยเฮ้ย
อะไรอ่ะคืออะไร
มาเหมือนกันมามามาว่ะ
อะไรมาอะไรมา
ฟิลมันมาฟิลมันมา
คือไงอ่ะคือไงอ่ะเล่าดิเล่าดิพูดดิพูดดิ
หมอน่ารักอ่ะหมอน่ารักติดหมอเหี้ย
อุ้ย
ติดหมอแล้วเหรอ
ติดหมอติดหมอ
โอเค โอเค
ถ้ากูมีอาวุธถ้ากูมีอาวุธนะใครมายุ่งกับหมอกูจะฆ่าแม่งให้หมดเลย
โอ้ยก่อนจะมีอาวุธอะล้านหนึ่งบอสอาวุธอะล้านหนึ่ง
ล้านนึงเลยเหรอ
เฮ้ยผมจะเครียดว่ะพี่ต้องไปนู่นอ่ะอุ้ยไปดูลอซี่ลอซี่ลอซี่
หมอโดนประกบอย่างนี้เลยเหรอวะเนี่ย
ลอซี่ลอซี่เพิ่งเดินผ่านเราไป
ผมบอกพี่แล้วเดี๋ยวเราอิจฉาปะล่ะ
เฮ้ยมึงมี
เดี๋ยว
อย่างนี้ก็อย่างนี้ก็เดินจากแฝด
มีเชิดสิงโตด้วยวะ
พี่ผมเครียดผมเครียดผมจะแตกแล้ว
โอเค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 
มึงเรามีเชิดสิงโตด้วยวะ
อย่างเงี้ย
ถ้าใครวะเนี่ย
เหรอฮะ
ว่าไงคะ
สวัสดีครับ
ทำอะไรอะ
แก๊กชื่ออะไรครับ
ยืนทำอะไร
ชื่อหมวยเล็กครับ
หมวยเล็ก
อะไร
หมอยเล็กหมอยเล็ก
หมวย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 
หมวยเล็ก
มาทำอะไร
ยืนทำอะไรคนเดียว
ตรงนี้
อ๋อ จะไปแต่งตัวค่ะ แล้วรอไฟแดงมันหายมันเป็นไฟเขียวแล้วก็จะวิ่งไปจะรถชน
ฮะ
เช็ดเคอะไรวะเนี่ย
โอ้โหสุดยอดอ่ะ
มันมีทางม้าลายนะดูดี
อันนี้เหงาหรืออะไรฮะ
เหงาค่ะ ไม่มีอะไรทำค่ะ
ๆอุ้ย
จริงเหรอฮะ
ผมเครียดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอขอตัวก่อนนะครับ
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิขอขอขอเบอร์ได้ไหมครับ
อะไรนะคะ
ขอเบอร์ได้ไหมครับ
เบอร์เบอร์หมวยเหรอ
ใช่
ใช่ครับ
ใช่ครับ เบอร์คนข้างๆมั้งครับแหมเบอร์คนขับนะครับ ต้องเบอร์หมวยสิครับ
ขอป้าขอหมวยมาหมวยบักอะขอเบอร์แทนได้ไหมคะ
เจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดครับ
สามแปดเจ็ดห้าห้าครับสามแปดเจ็ดห้าห้าครับ โทโทแย่เดาพาโบได้ไปแล้วหนึ่ง แย่
ฮัลโหล ที่นั่นที่ไหนอ่ะ ใช่ที่รักหรือเปล่า
เฮ้ย เฮ้ย
ติดติดวะติดวะติดวะ
ลงลงเฉยเลยโอ้เดินเท่เลยโอ้
อย่าเล่นกับไฟ
ไม่กลัวเลยครับ แค่นี้ใช่ไหม ไปแต่งตัวก่อนนะ
จ้ะ
จ้า
โอ้ยคิดดีไม่ได้เลยไปแต่งตัวก่อนนะ
อย่าเล่นกับไฟ
งงเหมือนกันนะบางที รอเขาเหงาเหรอ เช็คเค ขอบคุณครับ
ยืมไปซื้อข้าวหน่อย ลงเลยกลับมา
ฮะ
ลงไปซื้อข้าว
เป็นไรไหมครับ
เกือบชนอ่ะ
โทษครับโทษครับ
ขับอะไรครับเนี่ยระวังด้วยนะคุณ
โอ้ชนโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอ้ยเอ้ยเอาเอา
เอ้ยโอ้โห
อุ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไงวะน่ะเอออะไรวะ
พี่ผมผมจะตายไม่รู้ผมคลายเครียดแป๊บนึง
ไป ตรงนั้นมีอะไร
ตามดาคมใจขาตอบมาเลย
คุณผมเออไม่ใช่คนหมวกเหลืองครับ ขอดูใบขับขี่ขอดูบัตรประชาชนคุณหน่อยนะขับรถอย่างนี้ไม่ได้นะ
ขอเท่าไหร่นะเท่าไหร่
ขับโหดมาก
สวัสดีอะ
สวัสดีครับ
เอาแล้ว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 
คือเมื่อวานมาจ่างไปขโมยรถเชฟแล้วฮะ
โอ้โห
รถหน่วยงาน
โอ้โหจ่า จ่าค่อนข้างโหดป่ะพี่ว่า
เดี๋ยวนะ ว่าจ่างมันอยากอยู่กับเราปะ
สวัสดีครับพี่พาสวัสดีครับพี่ตาสวัสดีครับ
โอ้โห ไม่พักเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โคตรท่าเป็น
เปื่อยแล้วเนี่ยเปื่อย
อร่อยโชว์หน่อยสิ โอ้
ช่างยนต์
ช่างยนต์เก๋เควัฒนเป็น เขียนว่าอะไรวะนะ
แก๊งนักเรียนเลวพวกนี้
อะไร
ซ่อมปะอะไรนะ ตัวเล็กว่ะ
ซ่อมปะจูนยี่สิบสี่ชั่วโมง
จูนนี่
จูนนี่
ให้พี่ผมจูนหน่อยได้ไหมครับโทษที คุณออโรร่า พี่ผมจูนเก่งนะฮะ
ช่างอย่างเท่
ไปพี่พอดไปจูนจูนจูนหน่อย
คุยกับผมหรือมั้ง
ทำไมอ่ะ
ฮะ ทำไมอ่ะทำไมพี่ถึงคิดว่าหนูไม่อยากคุยกับพี่ หนูก็คุยปกตินะครับหนูเจอพี่พาหนูก็
ช่างยนต์
เท้าปกติ
เค เค ซ่อมปะจูนยี่สิบสี่ชั่วโมง
ใช่ค่ะ ทำไมอ่ะ พี่พากินไส้กรอกอยู่หรือเปล่าคะหรือกินแหนม
หนูอยากกินไส้กรอกไหม
ช่วงนี้พี่พาติดกินแหนมหรือเปล่าคะ
ไม่นะไม่นะแหนม ก็ กินบ้าง
อืม
พักบ้าง
อ๋อ
แต่พี่อยากกินหนูนะ
อืม
เอาไม่พูดแล้วเอาเอาปิดคิวโทษครับ
แป๊บแป๊บเคี้ยวเคี้ยวนี่อยู่
เคี้ยวอะไรอ่ะกินอะไรอ่ะ
กินยาอมคอกูไม่ไหวแล้ว อมไหม
อมยาอม
อมยาเหรอคะ
<laughs>
อย่าข
เดี๋ยวพาไปกวาดลิ้นสักทีนึง
ำ
ปาดยาขม
ไม่กล้าเล่นมากอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เห็นตรงเสานั้นป่ะ
อ่า
แม่กู
อ้าวอ๋อ
ใช่เหรอ
โอ้โหจริงปะเนี่ย
จริงเหรอเนี่ย
เนี่ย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 
ทำไมเปลี่ยน ไปเปลี่ยนทั้งทรงผมทั้งชุดอย่างนั้นนะไม่มีจุดประสงค์อะไรแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ตรงไหนตรงนั้นเหรอคะ
อ้าวไม่ชมพูแล้วเหรอ
หมดเลยเปลี่ยนทั้งรูปร่างเปลี่ยนหมดเลยนะ
ใช่
โอ้ย
ใช่ป่ะนัว
ใช่ไหม
ใช่เลยใช่เลย
แล้วทำไมเปลี่ยนเปลี่ยนทุกอย่างเลยเหรอ
ใช่เลย เออคืออะไรอ่ะ
ยกเครื่องมาเหรอ
ทรงผม
อ้าว เขาเขาบอกว่าเขาไม่ใช่
อ้าว ยกเซตยกเซต
อืมเครื่องแม่งแรงด้วยจริงแต่ว่าแหละเนาะ
อืม ใช่แต่จูนนานไปหน่อยที่เนี่ยจูนตั้งยี่สิบสี่ชั่วโมง
ไม่ใช่เขาเปิดยี่สิบสี่
อ๋อ
ไม่
ชั่วโมง
อ๋
โอเคโอเค
ใช่
อโอเคโอเค
<laughs>
อืม
มีนมหนูไหมฮะ มีนมหนูไหม
<laughs>
สุกริต
นมหนูเอาไปทำอะไรเหรอคะ
เอา อุปกรณ์แต่งเลยนะชั้นดีเลยนะ
อืม
ต้องไปดูที่อู่ค่ะ
เอาเหรอ
อุ้ย
ใช
อุ้ย
่
โอ้
อุ้ย
มีห้องลับเหรอ
อุ้ย
ใช่ค่ะมีห้องเก็บอยู่ค่ะนมหนู
อืมมี
เอา
อืม
ห้องเก็บเลยเหรอ
ไงพี่
ใช่ค่ะ
อืมแล้วมีแบบ มี cam ไหม twin cam อะไรอย่างเงี้ยเครื่องเครื่องอ่ะเครื่องเครื่องเครื่องยนต์อ่ะ
มีค่ะแคมก็มีนมหนูก็มี
โอ้โห มีหมดเลยเว้ย
โอ้ยหมดเลยอ่ะ
ไอ้อู่นี่ดี
ถ้าพี่พาอยากได้ถ้าพี่พาอยากได้ก็มาเอากับหนู
อื
โอ้ย
ม
ปุ่มถอดเสื้อกดยังไงอ่ะ
ไม่
ถอดไม่ได้ถอดไม่ได้ถอดไม่ได้
อ๋อไม่ได้เออบอกไปแล้ว
ทำไม่ได้ไม่ได้
ไม่หมายถึงอยากได้ที่ซ่อมรถแต่งรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้ไปเจอที่อู่ได้ครับ
อืม
อืม ดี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 
อืม
อืม ง่วงๆแล้วแม่งไม่ค่อยกรองด้วยคำพูดกูเนี่ย
เมื่อกี้จะเล่นต่อแล้วแต่ไม่กล้า
เอาตัดต้องไปตัดต้องไป
เมื่อกี้จะแคมใหญ่แคมเล็กแล้วแล้วหรือแคมบิดอะไรเงี้ยแต่ว่ามันเล่นไม่ดูไม่ดี
เล่นเล่นได้เล่นได้มีมีแคมบิดไหมฮะตัดเขาถาม
เอาได้เหรอ อ่า
แคมบิดเหรอคะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
อันนั้น
เล่นได้สองทางครับ
อุปกรณ์หรือยี่ห้ออะไร
เล่นได้สองทางคือหนึ่งมหาลัยแคมบิดก็ได้ครับหรือว่า
อ่าใช่
นั่งไขว่ห้างก็แคมบิดครับ ครับ
แต่ถ้านั่งไม่ดีระวังโดนบิดแคมนะ
ใช่ใช่ครับ แล้วแต่เราเลือกว่าเอาทางไหนครับ
อะไรอะพี่ตั๊ด
อ๋อไม่มีอะไรครับ
อืม หนูขอเลือก นั่งไขว่ห้างก็ได้เขา
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
ครับผม
ว้าย ช็อกเลยอ่ะ
ดีครับดีครับ
อืม
น่าจะบิดทุกคนนะคะเวลานั่งไขว่ห้าง
อื้อหือ
จริงเหรอฮะ
จริงครับ
เผ็ดว่ะ
ผมว่าควรต้องแยกกันนะฮะก่อนที่ ก่อนที่เมืองจะปลิวอะฮะนะเรารีบแยกกันดีกว่า
ไปเจอกันครับพี่ๆไปแล้วค่ะไว้เจอกันครับ
เจอกันคร
เจัอกัน
บ
เจอกันครับเจอกันครับ
ล่ะ
โอ้สู้ไม่ถอยว่ะ
น้องนี่เขาร้องเพลงอยู่เปล่า
ไม่รู้ฟังอยู่แล้ว
ใช่ไหม
ไหนฟังหน่อย